ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะจ้าทุกคนนะพวกผมครับเฮียหมีที่รักช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเฮียหมีฝากกด subscribe กันด้วยนะครับนะเออโอ้โห เอฟ ซี เฮียหมีบอกว่าเฮียหมี เล่นตลาดน้ำโรงเกลือในช่วงเวลาของ Lucky Time ให้ดูหน่อยดิเพื่อนเดี๋ยวผมก็มาจัดให้เลยนะอย่าลืมวันนี้ผมมีกิจกรรมแจกสามร้อยบาทสิบรางวัลในเพจของเฮียหมีที่รักจะประกาศผลวันนี้ในช่วงเย็นๆทุกคนนะค่ำๆทุกคนนะฝากติดตามกันด้วยมา ในกลุ่มแจ้งเกมมาโอ้โหมีหลายกลุ่มจังเลยทุกคนนะสมาชิกเป็นหมื่นๆคนเข้าไปแล้วนะโวะดูดิ ชิปสมิธแจ้งเข้ามาด้วยเกม ตลาดน้ำใช่ไหม River Wonders ใช่ไหมทุกคนนะจะไม่พลาดได้ไงในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นและชั่วโมงเกมที่มันกำลังจะแตกดีแบบนี้ทุกคนนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะโอเคอย่าลืม เอฟ ซี เฮียหมีเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์แรกทุกคนนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะครับนะไปกันเลยฮะโอ้โห สาวน้ำตลาดโรงเกลือไป go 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 ฮัลโหลหมดจ้ะฮัลโหลหมดจ้ะฮัลโหลหมดจ้ะเว้ยโอ้โห โอ้โหยอดเงินค้างอยู่สี่สิบห้าเคลียร์ก่อนเคลียร์ทิ้งก่อนเพื่อน เคลียร์ทิ้งก่อนเพื่อน เอฟ ซี ขอมาเฮียหมีก็จัดให้ดิใช่ไหมกลัวอะไรใช่ไหม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทุกคนนะกดซื้อแม่งเลยเพื่อนมา โอ้โหเฮีย bet bet สิบก็เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะ bet สิบก็เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะ เฮียหมีบอกว่าเอ้ย เอฟ ซี บอกว่าเฮียหมีขอเทคนิคเกมนี้ให้ดูหน่อยใช่ไหมก็ไม่มีอะไรฮะเติมตังค์แล้วกดซื้อแม่งเลยทุกคนนะ โบะมา โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย วายเชื่อมมาเพื่อนไอ้เหี้ยเบาเงียบจังเลย โบะมาหน่อยโบะบะมาหน่อยโบะบะมาหน่อย โบะบะโบะชักโบะเชะมาหน่อยมา ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้โหอย่างเงียบตลาดน้ำโรงเกลือโคตรเกลือเลยทุกคนนะ โอ้ โอ้โห เบากริบเบากริบโอ้โหกูซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบกูได้มาสามสามบาทเพื่อนวายเชื่อมาของานสวยๆเพื่อนโอ้โหอย่างสัตว์ ไป อ๋อเราลืมกด auto turbo นี่หว่าเพื่อนวายเชื่อมแบบนี้มา โบะมาหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ยพอกูเล่น bet สามบาทมันเข้าดีเพื่อนวายมาแบบนี้โอ้โหเกือบเต็มแผงมา วายมาแบบนี้เกือบเต็มแผงมา อย่าลืมเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะเพื่อน love นะอย่าลืมเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะวันนี้ผมมีกิจกรรมแจกสามร้อยบาทใช่ไหมฝากติดตามในเพจของเฮียหมีที่รักกันด้วยนะ เออ เดี๋ยวจะหาว่าเฮียหมีไม่แจกทุกคนมันก็ติดตามดิวะใช่ไหม โอ้โหขอแบบโบ๊ะบะโบชะโบเชะหน่อยได้ปะ มาต่อเนื่องมา เบ็ดห้าไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทไปก่อนแล้วการเพลิบ มาฮะ ตลาดน้ำโรงเกลือใช่ไหม โอ้โหจะจัดให้รู้จักเลยเพื่อนจะเล่นให้รู้จักเลยเพื่อนมาลูกสิบโบ๊ะมา โอ้โห ต่อเนื่องกันมา ต่อเนื่องกันมาเพื่อนโอ้โหเงียบกริบว่ะเพื่อนเงียบกริบ อ่า โอ้โหทำไมวันนี้มันแข็งเหลือเกินเพื่อน วันนี้ใครเล่นตลาดน้ำอยู่ผมบอกว่าให้หยุดก่อนแล้วกันนะเว้ยนะมันค่อนข้างแข็งอ่ะเพื่อนนะ โอ้โหดูดิ ดูดิดูดิดูดิเพื่อนดูดิเพื่อนไปเจ็ดโอ้โห เอามาทำส่วนเทียนอะไรเพื่อนเจ็ดอ่ะ ลองเล่นไปต่ำๆดูนะ มา มาเพื่อนมา โอ้โห โบะมา โอ้โหอย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบแบบนี้ใจคอไม่ดีเพื่อนไป อ๋อ โอ้โหเบาว่ะเบาว่ะ เงียบกริบเพื่อนเงียบกริบโบะมา ลูกคิวช่องหนึ่งมา โอ้โหวายเชื่อมมาเพื่อนสองตัววายสองตัวแบบนี้ได้อยู่เพื่อนขอมะม่วงมะเมามะพร้าวชมโอโอ้โหวายเชื่อมมา อ่าดอกนี้เท่าไรโบะมาหกสิบไปก่อนแล้วการเพลิบ คูณห้าเองนะคูณห้าเองนะเพลิบ ต่อเนื่องกันมา ต่อเนื่องกันมา โบะมาโอ้โหขอชมพู่เพื่อนได้อยู่มันต้องอย่างนี้วายสามแถวเพื่อนโบะมาทำไมมันไม่มาตอนกูซื้อเบ็ดสูงอ่ะเพื่อนทำไมมันไม่มามันต้องอย่างนั้นดิ มันต้องอย่างนั้นดิ โอ้โห ตอนกูซื้อเบ็ดต่ำเสือกมาเพื่อนสามร้อยสี่ไปก่อนแล้วการเพื่อนนะ ตอนกูซื้อเบ็ดร้อยเบ็ดสิบไม่มีทุกนาไม่มีมาแบบเบ้าบะแบบนี้เลยทุกนา ดูดิดูดิแต่ละดอกของมันลูกสิบมาต่อเนื่องมาปลาหมึกโอ้โหลูกเคเต็มแพงเพื่อน ได้อยู่มันต้องอย่างนั้นดิ ต่อเนื่องกันมาเพื่อนโอ้โห โชว์หนึ่งร้อยเก้าไปก่อนแล้วการอีกห้าหมุนเพื่อนกับคุณสิบสามนะเพื่อนเลิฟนะ ถือว่าได้อยู่เหมือนกันเกมนี้ใช่ไหมโอ้โหตอนแรกบอกให้หนีไปตอนนี้กลับมาดีกว่าเพื่อน ได้อยู่มา ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย โอ้ยมาต่อเนื่องกันมา ได้อยู่ลูก อาย โชะมาสี่สิบสองไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนเริ่มนะ สี่สิบสองไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนเริ่มนะ โอ้โหตอนเราซื้อ bet สูงทำไมไม่มาแบบนี้มั้งอ่ะ ไปไปต่อเพื่อนกูกด bet bet สิบบาทดีกว่านะ bet สิบบาทดีกว่านะเพื่อน ไป โบะมา อย่าลืม เอฟ ซี ให้มีเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะเพื่อน love นะ ไม่ต้องพูดเยอะทุกคนนะนี่ ก้มลงไปอ่านนะก้มลงไปอ่าน มาเพื่อนมาต่อเนื่องกันมา โบบะมาหน่อยดิ โบบะมาหน่อยดิ โอ้โหตัวเชื่อมเต็มเลยอ่ะ อายกรอบทอง กรอบทองเต็มเลยเพื่อน โอ้โห โอ้โหพอกูซื้อ bet สิบไอ้ซาดมันเงียบกริบเพื่อน โอ้โหวายมาแบบนี้ได้อยู่มันเอาอย่างไงเด้ มันโอ้โห สามวายเชื่อมสองตัว โอ้โหรอบนี้ก็น่าจะเจ๊งกระบ้องบ้องแบงกันไปอ่ะเพื่อน love ขอลูกสิบช่องหนึ่งลูกเอช่องได้อยู่มะม่วงมาลูกเจโบ๊ะบะมาได้อยู่เพื่อนลูกเอช่องสามเพื่อนโอ้โห ลูกเอมาไม่ถึงวันนะวันฟ้าเพื่อน ขอเท่าทุนกลับมาได้ปะ เจ็ดร้อยห้าสิบผมได้ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งรอบทุกคนนะ โอ้โหมันน่าจะไม่ให้เราแล้วนะเพื่อนโอ้โห โอ้สามร้อยหนึ่งโอเคก็น่าจะพอเหมือนกันทุกคนนะช่วงลัก lucky time ในรอบนี้ของเกมตลาดน้ำโรงเกลือโอ้โหแม่งโคตรเกลือได้ใจเลยทุกคนนะอย่าลืม เอฟ ซี หมีวันนี้พี่หมีประกาศผลสามร้อยบาทสิบรางวัลในเพจของเฮียหมีที่รักในช่วงเวลาประมาณเกือบสามทุ่มนะทุกคนนะฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอฟ ซี หมีทุกคนถ้าเข้ากลุ่มปักหมุดได้คอมเมนต์แล้วกันนะโอเค ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเออ